ผมเขาบักลาสวัสดีครับ เขาก็สิเอาเขาไปตากนะครับผมไปตากอยู่แยงที่เฮาตากไว้นะครับพี่น้อง เขาเตรียมกองเลยพี่น้อง
คน
สวัสดี FC น้องนาวินทุกผู้ทุกคนนะครับผมมื้อนี้ก็สิเอาข้าวเจ้าข้าวอิหยังล่ะเขาเอิ้นข้าวมะลิที่เกี่ยวที่เฮาเอาไปขายอยู่เฮงพาณิชย์อยู่ตลาดอยู่ที่เขารับซื้อข้าวก็ราคาข้าวก็1,060 บาทก็ซุมนี้เฮาเอาไว้เฮ็ดแนวครับพี่น้องเอาไว้กินก็คือเอารถเกี่ยวแล้วข้าวมันก็สิเปียกครับผมเฮาก็สิเอาออกไปตากแดดให้มันแห้งแล้วเฮาก็สิกรอกใส่สอบไว้เอาไว้เป็นเม็ดเป็นกาปีหน้าครับผมกันนี่ครับผม แล้วก็จับรถไว้เด้อนี่ครับพี่น้องเฮาก็สิเอาข้าวไปตากนะครับผมไปตากอยู่แยงที่เฮาตากไว้นะครับผมที่เฮาพึ่งไว้ จับไว้เด้อเอา จับไว้ดีเด้อ บ่ต้องแยง นี่นะครับผมพี่น้องเฮาเอาใส่เลยครับ นี่เฮาก็ตากปูแยงไว้นะครับ มองที่เคยนาวินเคยถ่ายคลิปกับแม่จ๋านะครับนี่เอาซุกไปแยงพุ่นเฮา
ยัง
บางลาบ่ต้องซุกดอกพ่ออาจสิซุกดอกนี่ ครับผมพี่น้องสวยนะครับผมพี่น้อง โอเคได้ครับ ครับผมมองนี่ แต่ว่าตัวนี้เป็นข้าวเหนียวนะครับผมข้าวดอเท่าไหร่นี่ล่ะข้าวดอตัวนี้ตากแห้งแล้วนะครับผม สวัสดีค่ะสวัสดี FC น้องนาวินตะขูทุกคนนะครับผมมื้อนี้กลับมาพบกับน้องนาวินอีกผู้เก่าผู้เดิมนะครับผมพี่น้องกับบรรยากาศตอนเที่ยงๆมื้อนี้เฮาสิมากินหยังบักละ
ซอยจุครับ
เฮากลาคม
ซอยจุครับกับต้มปลา
บักละเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องโทนี่ Channel ครับ
ครับผมบักลาคมสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องต้นเอ้ย
น้องคม
น้องคม Channel ครับ
ครับผมมื้อนี้เฮามีเนื้อดิบนาวินเสียมาซอยจุพี่น้องเบ้อเนื้อสดๆเลยนี่
กับ30กีบครับ
แล้วก็ตับนะครับพี่น้อง
30กีบ
นี่ครับผมตับสดๆแดงๆเลยพี่น้องนี่
มีต้มปลามานำครับ
ครับผมแล้วก็30 กีบนี่พี่น้อง แล้วก็มีน้องน้องนั่นหลานเพิ่นกินดิบบ่ได้นาวินก็ย่างเพิ่มมาให้ครับผมย่าง แล้วก็มีผักแก้มก็มีใบมะกรูดแล้วก็มีนี่ครับพี่น้อง หอมหอมโอ้ยงามๆแล้วก็มีพริกหลอพี่น้อง นี่ครับผมแล้วก็แจ่วบีขมๆ แล้วก็มีต้มปลาเนาะบักลาเนาะ
ครับ
ต้มปลาแล้วก็มี นี่หัวหอมหลังจากเฮาตากข้าวแล้วเนาะบักลาบ่แล้วดอกลากินข้าวก่อนพี่น้องแล้วก็
ครับ
ข้าวเตรียมกองเลยพี่น้อง
คนมีคน
ครับผม
จอเหรอครับ
แล้วก็เขียงนาวินตั้งลุ่มนะครับพี่น้องนาวินบ่มีหม่องไว้นะครับผมคัน
สีกเลย
ตอนแรกนาวินขอให้ร้านก่อนเด้อครับนาวินสิซอยให้ร้านนะครับผมตัวนี้ นี่นะครับให้ร้านคำใหญ่ๆซะก่อน นี่ครับผมให้ร้านซะก่อนคำแรกเอาใส่ข้าวเด้ นี่ครับพี่น้อง นี่ คำยังไงเนาะข้าวแห้งเบิดล่ะ พี่น้องโทษนี้ซะก่อนพี่น้องนี่ ล่ะคำยังไงบึ้มแซ่บบ่
อืม
ยกป้อ แซ่บบ่
นะครับ
เอ้ยแซ่บครับเอาชัดๆเด้อหลาคม ผมให้หลาคมพี่น้องคำยังไง ฮึบหิวข้าวบ่หลาเดี๋ยวไอ้จกข้าวเด้อ
คมบ่
นี่หรอครับ
สุดยอดบักลาสุดยอดวะ
อยากครับ
แซ่บข้าวบัดนี้จกข้าวขึ้นมาเลยพี่น้องว่างเลยเฮากินเลยบักลาบัดนี้ไอ้สิซอยเนื้อให้เด้อ
เขาอยากหน้าอยู่กันนี่
กินเลยบักลากินเลย จำเลยนี่เด้อนี่เด้อไอ้ซอยไปให้ ครับพี่น้องไอ้วินสิใส่ตัวดิบเด้บักลาจะพัน30กีบบ่ กินได้บ่ล่ะ บักลากินตัวสุกเด้อมันกินบ่ได้เด้อมันข้าวเด้
แม่กินตัวสูงแม่จะกินยา
กินตัวสุกได้หรอกลาคม นี่ครับพี่น้องจุเลยนี่
30 กีบครับ
เข้าพี่น้อง ตุยเลยนี่
ใช้ประโยชน์ครับ กันเลยเข้ากันเลย
มันอาจจะจ้อยฮะ นี่หมดแล้ว
เอาเขาเที่ยงผมนะครับ
หลาคม เท่านี้ นี่แบบ น่ะ จุเลยโอ้ยเสือ
ผมขออนุญาตเด้อขออนุญาตใครว่ากินดิบนะครับ
ยังครับ เพราะอยากเอื้อยอาจจะบ่กินดิบเนาะ
ครับ
ครับ
ลูกกาหลังกอไผ่ครับ เก็บเขียวไว้แบบตัน
นี่ครับ
ครับผู้ใดจะกิน นี่เขาเอิ้น30กีบพันตับ
นี่ครับเป็นตับดิบครับ
มึงลากินได้บ่ล่ะ
ไม่ครับ
นะครับ
อ่ะตัดให้นะ
เดี๋ยวอ้ายตัดให้
โอ้
ใหญ่ๆเลย
อืม
แซ่บพี่น้อง ใช้ข้าวยังไงบักหลาสดเอาต้มปลาน้ำเด้อ
โอ้ย งานเสียงมามันเสียงเขาลงนายกนะครับ
การเลือกตั้งนอกหลา
ครับ
เลือกตั้งนายกครับ
เอาต้มปลาเด้อ
ใกล้ตรงนี้นะครับ
ลูกหลากินสุกกินตัวสุกซะก่อน กินหลายตัวดิบ รู้พี่น้อง
ได้ยินบ่เฮ็ดบ่ครับ
เผ็ดบ่
เอ้ยไหนเอ้ยไอ้ไม่กินน้ำเนี่ยบักหลา ไม่กินน้ำหนังน้ำบินกับหนังคมเด้อครับผม สดเอาต้มปลาเด้อนุ่งเสร็จ
งานยากว่าครับผมอยากงานมันต้องสะดวกครับ
บรรยากาศร่มเย็นเนาะ
ครับ
ข้างห่มไผ่เฮา
จักหน่อยก็เล่นว่าวครับ
จักหน่อยก็เล่นว่าว
พวกเราเป็นไหนเป็นไหนครับ
ว่าวพี่น้อง ที่เฮาเฮ็ด ข้อยเฮาเฮ็ดดอยเทิงฟ้ามันเป็นว่าว
ให้ทางเลยไอ้ เห็นว่าวันนั้นครับ พี่ให้เห็นด้วยครับตลงล่ะ
เขาเรียกเรื่อง
จักหน่อยก็สิเล่นแล้วล่ะครับ
เล็กน้อยแล้ว เฮ้ยบันเนี่ยผมเห็นเลยนะครับ
พี่น้องครับจุ พาหลานกินจุมันนี่มักหลากินดิบแม่นบ่
ครับ
FC มันสิบ่ว่าอายบ่ล่ะพาบักหลากินดิบ
กินได้อยู่ครับ เมื่อกี้ผมกินลาบดิบครับ
<laughs> จุ
เอื้อยยังมากินน้ำผมผมก็มาได้เด้อครับ
แม่นครับ อัน ถ้าจะกินเล็กน้อยเนาะเพราะว่า
ครับ
หิวข้าวเนาะหลานเนาะ
ครับ
กำลังเกี่ยวข้าวแล้วเกี่ยวข้าว ข้าวมะลิแล้ว ลุงก็ซื้อเนื้อพี่น้อง ก็เลยแบ่งมา พาหลานมากินข้าว เนื้อดิบครับ
ก็เป็นไงนะครับแดงคืนเลยครับ
ว่างวะมันกินหลายเหรอไม่ดิบ ต้มปลาครับ
ทางผมก็เกี่ยวข้าวหลายล่ะครับ
พอนอนนี่เนาะหนาวลงได้แบบ รสต้มปลา แย่งกันกิน แซ่บบ่
ครับครับ
เอาขาวอยู่ ยกโปเฮาแซ่บบ่ล่ะ
แซ่บครับ
ต้มปลาดุกย่ำเกี่ยวข้าวแล้วปลาลงดีมันดีพี่น้อง ลูกหน้าเฮาเพชรบอกล่ะ
เอื้อยผมล่มหนาเขาวะเนาะครับ
หนาวปั่นเขาข้ามยังไงเฮาคมหัวเขานี่ เอาอีก ข้ามยังไงจำเจ้าเฮาคำสุดท้ายมาใหม่เอไอเอฟซีทุกคนทุกคน
ผมจะไว้ดอกเพชร
จำ งาสู้เฮาจำน้ำ ชนกัน น้ำมินก็ขออภัยขออนุญาตไอ้ทุกคนทุกคนเด้อที่พาน้องๆที่พาหลานๆกินดิบนะครับผมนี่ขอเถอะ บางอย่างกินมันบ่
ครับ
มันก็บ่อยากพาเพิ่นกินหรอกแต่ว่า จังไดเนาะบางหลานเนาะแซ่บเนาะ
ครับ
ครับ มันแซ่บครับ
ขอถูกขออภัยหลายๆหลายๆเรื่องก็แล้วครับส้น
บึ้ม
คำยังไง เออหลายคำยังไง แซ่บบ่
ครับครับ
ครับผม ส่วนนวินก็ขอ อนุญาตฝากเพจ Facebook อ้ายนาวินพาชิมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งทั้งสองยูทูบให้น้องนาวินนำเด้อครับผม ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจน้องนาวินนำ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางไปไสมาไสปลอดภัยนะครับน้องหลานเนาะ
ครับ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคุณประการน้องวินน้องคมน้องโทนี่ ขอลาพี่น้องเพียงเท่านี้สวัสดีครับผม
ขอบคุณครับบ๊ายบาย